นะฮะตะแคงขึ้นไปแบบนี้ กินแต่ปลายผม เห็นว่ามันก็จะดูตรงนะครับดูขอบผมตรงนะครับเวลาเราทำงานเราเก็บงานเราก็จะง่ายนะครับเสร็จแล้วเราก็มาไล่จาก ด้านข้างให้ไปเชื่อมกัน นะพับหูลงนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะดูเป็นขอบเป็นกรอบเป็นทรงทีนี้ก็ เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับสำหรับการขึ้นทรงด้านข้างกันนะครับอันนี้เป็นการขึ้นทรงด้านซ้ายนะครับคลิปที่แล้วเราขึ้นทรงด้านขวานะครับเป็นการใช้หวีใหญ่ในการขึ้นทรงนะครับวันนี้ก็อยากจะ แนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับให้เพื่อนๆพี่น้องลองนำไปเป็นแนวทางในการฝึกกันนะครับลองติดตามชมกันดูนะครับ นะครับการใช้หวีนะครับในการขึ้นทรงด้านซ้ายนะครับปลายหวีต้องไม่ไปชนกับหูลูกค้านะครับโดยให้ปลายหวีอยู่ตีนผมของลูกค้าเหมือนเดิมนะครับเหมือนกันด้านขวา นะครับเพราะว่าถ้าเรา ให้ปลายหวีไปชนหูลูกค้าเวลาเราทำงานมันจะไม่คล่องมันจะไม่สะดวกฉะนั้นเวลาเราฝึกนะครับเราต้องพยายามฝึกให้ปลายหวีมันวิ่งอยู่ระหว่างตีนผมแบบนี้ ตักขึ้นมาง้างไถตักขึ้นมาง้างไถทำแบบนี้นะครับเป็นแถวๆไปนะครับด้านบนนะครับเราก็ยกรอยเหมือนเดิม เนี่ยฮะยกรอยแบบนี้ นะฮะจะทำช้าหรือว่าทำเร็วก็อยู่ที่การฝึกฝนของเรานะครับถ้าเราฝึกจนชำนาญเราก็สามารถที่จะ ทำเร็วได้นะครับแต่ถ้าเรายังไม่ชำนาญเราก็ใช้ความระมัดระวังนะครับทำช้าๆก่อนนะครับ ส่วนการขึ้นทรงของผมนะครับผมก็จะขึ้นมาอยู่ประมาณเหนือหูด้านบนนะครับเพราะว่าถ้าสูงเกินไปบางทีเราจะคอนโทรลลำบากนะครับฉะนั้นเราขึ้นมาอยู่ประมาณนี้ผมก็จะ ไล่จากข้างหลังมาให้มันมาเชื่อมกันโดยการพับหูนะครับใช้หวีตากขึ้น แล้วก็ตั้งให้อยู่ในระดับ เดียวกันนะครับคือไม่ได้ง้างหวีออกมาเยอะคือผมจะตั้งให้อยู่ใน ระดับเดียวกับ ขอบผมที่เราตัดไปแล้ว เนี่ยครับ พับออกมาตั้งไว้แล้วก็ไถ เห็นไหมครับ มันก็จะใกล้เคียงกันมาก ด้านบนก็ยกรอยเหมือนเดิม นะ ส่วนด้านหลังนะครับ ทิ่มปลายหวีลงนะครับ ตั้งฉากไว้นะครับไถเฉพาะตีนผมขึ้นไป นะฮะ แล้วเราก็ยกรอยด้านบนเหมือนเดิม นะฮะ ตรงไหนที่เราไม่ได้ต้องการให้มันสั้นนะครับง่ายๆคือการใช้หวียกลอยแล้วก็ไล่เก็บปลายผมนะครับส่วนตีนผมขอบผมนะครับเราต้องการให้สั้นนะครับเราก็กดให้แนบก็ได้อย่างเงี้ยฮะ ก็ค่อยไล่ระดับลงไป สำหรับการตะแคงนะครับถ้าเราต้องการที่จะ ใช้แบตเตอรี่ตะแคงเก็บขอบผมนะครับเราควรที่จะยืนให้ได้ตำแหน่งนะครับแล้วใช้มุมนะครับในการ ตะแคงเก็บตีนผมโดยการใช้มือพยุงแบตเตอรี่ไว้ด้วยนะครับเพื่อป้องกันการส่ายนะครับนะฮะตะแคงขึ้นไปแบบนี้ กินแต่ปลายผม เห็นว่ามันก็จะดูตรงนะครับดูขอบผมตรงนะครับเวลาเราทำงานเราเก็บงานเราก็จะง่ายนะครับเสร็จแล้วเราก็มาไล่จาก ด้านข้างให้ไปเชื่อมกัน นะพับหูลงนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะดูเป็นขอบเป็นกรอบเป็นทรงขึ้นมาทันทีนะครับถ้าเราขึ้นเป็นแล้วก็ ทำงานเป็นคิดเป็นนะครับว่าเราจะตัดตรงไหนเราจะเอาตรงไหนออกเราจะทำยังไงนะครับก็ลองฝึกกันดูนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องที่ยังไม่มีความชำนาญนะครับยังไม่มีแนวทางเป็นของตัวเองนะครับ ก็ลองนำแนวทางนี้ไปเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับอาจจะไม่ใช่แนวทางที่ดีที่สุดนะครับแต่ก็สามารถที่จะไปเรียนแบบสามารถที่จะไปฝึกตามได้นะครับ แล้วเรามาไล่ให้มัน สั้นลงให้มันนวลลงนะครับโดยการกดให้แนบนะครับ ง้างหวีออกมา ไถ ทำเร็วๆก็ได้นะครับ นี่ครับ ตรงไหนที่เราต้องการให้มันสั้น ก็อย่างที่บอกคือกดให้แนบอย่างเดียว กดให้แนบกับหนังศีรษะแล้วง้างออกมาแล้วก็ไถ นะฮะ เสร็จแล้วเราค่อยมาใช้หวีเล็กนะครับในการไล่เก็บงาน เห็นไหมกด จอนก็จะดูสั้นดูนวลขึ้นพยายามง้างหวีออกมานะครับถ้าเราไม่ต้องการให้มันกินสูงนะครับกดให้แนบแล้วก็ง้างหวีออกมาเยอะๆแล้วก็ไถมันก็จะกินแค่จอนขึ้นไปแล้วก็ไล่ระดับขึ้นไปนะครับ เนี่ยไล่แบบนี้ แต่ถ้าเราไม่ได้ง้างออกมามากนะครับมันก็จะกินสูงขึ้นไปนะครับมันก็จะกินตรงขึ้นไปมันจะดูไม่สวยงาม นะฮะขอบผมก็เหมือนกันค่อยๆไล่เก็บ นะด้านหลัง พับหัวลงนะครับ ตั้งไว้แล้วก็ปล่อยไว้เลยแล้วก็ไถ ถ้าเราต้องการที่จะคว่ำเราก็คว่ำได้ นะฮะเป็นการจิกขอบผม แล้วก็วนมาเก็บอีกรอบหนึ่งจนกว่ามันเนียนจนกว่ามันดูกลมกลืนนะครับเราถึงจะพอ ด้านบนนะครับที่มันกลางเราก็สามารถที่จะคว่ำเก็บขอบผมได้นะครับ อันนี้ในกรณีที่ลูกค้าไม่ได้เอาข้างขึ้นสูงมากนะครับให้เป็นคล้ายๆรองทรงกลางนะครับไล่ระดับขึ้นไปนะครับเพราะว่า ลูกค้าไว้แสกกลางเขาไม่ต้องการที่จะสูงมาก ก็เก็บวนไปวนมาจนกว่ามันเนียนจนกว่ามันสวยครับเราถึงจะพอ ขอบผมก็จิกไปก่อน ด้านบนเราก็ใช้หวีใหญ่ก็ได้นะครับในการแต่ง ก็ ลองนำไปเป็นแนวทางในการฝึกกันนะครับสำหรับ การใช้หวีนะครับในการขึ้นทรงนะครับอันนี้ก็เป็นการขึ้นทรงด้านซ้ายนะครับคลิปหน้านะครับเราก็จะ เป็นการขึ้นทรงที่ท้ายทอยนะครับก็ ติดตามคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ